กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้ายังอยู่กับดิฉันชัชลัยนะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเลอตอ ทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้ ร่วมกับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พร้อมกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสาพระราชทาน และส่วนราชการในพื้นที่เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามพระราชปณิธาน สืบสานรักษาต่อยอด ในโครงการสืบสานงานโครงการหลวง ฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร เพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่โครงการหลวงเลอตอ โดยมีนายสมชัยกิจเจริญรุ่งเรือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก กล่าวให้การต้อนรับ ณ อ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อย ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตรวจการดำเนินกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงภายในหน่วย พร้อมทั้งให้แนวทางในการพัฒนาฐานการเรียนรู้ โดยการนำนวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ สร้างองค์ความรู้ใหม่ ให้เป็นที่สนใจของประชาชนเข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อที่จะสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและชุมชนต่อไป ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านศรีมงคลหมู่แปด ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมกับเครือข่ายนักพัฒนา และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โดยร่วมกันปลูกหญ้าแฝก ตามโครงการพัฒนารณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ ลดการช้าล้างพันธลายของหน้าดิน และช่วยเก็บกักตะกอนดินในพื้นที่ลาดชัน ณ บ้านภูไซ ตำบลยางน้ำกลัดใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ